ไปนิพพานเด้อปู่อย่าลังเล
สาธุ
ห้องพระพุทธเจ้าอยู่ไปโลด
ตอนนี้พระสงฆ์ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ เมื่อเสร็จจากพระสงฆ์แล้ว จะได้ตามด้วย คุณโยมอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาที่ชุดขาว แล้วก็มาด้านขวา มาด้านขวา มือ แต่ว่าโยมผู้ชายหลังจากนั้นหมดแล้ว โยมซ้ายขวาได้ทั้งนั้นแบ่งเป็นสอง ขึ้นทั้งซ้าย ขึ้นทั้งหน้าแล้วออกซ้ายขวา ให้ทราบตามนี้เด้อคุณโยมพิธีกร มันเห็นแบบเรียบง่ายเห็นแบบง่ายๆบ่ได้ถอดผ้าเพิ่นให้ถอดอยู่ที่แล้ว การจัดงาน ฌาปนกิจครั้งนี้ โลงศพได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคณะตำบลยางใหญ่ ท่านพระมหาชัยวิชิต ขันติธโร ซึ่งเป็นประธานจัดงาน ฝ่ายสงฆ์ ท่าน เป็นโรงเย็นของท่านที่วัดท่าน มาเปิดศักราชใส่ องค์แรกเลยว่าซั่น ที่แรกไปติดต่อเพิ่นกะ 16,000 17,000 แต่ว่าว่าก็ถามว่ามีอยู่ว่าซั่น ก็เลย อยู่วัดผู้น้อยก็มีคือกันหากบ่มียอดคือเพิ่นบ่มียอดก็เลยบอกให้ เอาตัวมียอดว่าซั่น ได้รับความเมตตาจากท่าน เจ้าคณะตำบล ส่วนดอกไม้เป็นฝีมือของท่าน อาจารย์สุธีลูกหลานบ้านดงกระชูและประดับผ้าข้างบน ส่วนตามเต็นท์ตามยังกับลูกศิษย์ขับรถอาตมาเนี่ยละเฮ็ดอาตมาบ่ได้เฮ็ด ลูกศิษย์มาพากันเฮ็ด ซอยหลวงปู่ เพราะว่าหักแพงกับหลวงปู่ เพิ่นหลายเพิ่นว่าจะเพิ่นเอิ้นมาซอยงานเพิ่นเบิด นะ มาเปลี่ยนน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นให้แน่ โยมมา เช็คไมค์ด้วยโลโล เอาไม้สายซะ <laughs> เอาไม้สาย มันหลายโตเอาไม้สาย <laughs> เอาไม้สายก็ได้กันหน่อยไม้สายก็ได้ ต่อเลยคุณโยมต่อเลย ซอยกันซอยกัน
ช่วงนี้ยังเป็นพระภิกษุสงฆ์วางดอกไม้จันทร์อยู่นะคะทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ก็รอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากว่า บริเวณเมรุนะคะก็จะสร้างขึ้นชั่วคราวด้วยน้ำพักน้ำแรงของ คณะญาติโยมพระภิกษุสงฆ์นะคะ ช่วยกัน เพราะฉะนั้นในการขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ คงจะต้อง อาศัยว่าไม่ต้องขึ้นทีละมากนะคะก็คงจะเป็น ครั้งละหนึ่งนี่แหละนะคะ เข้าแถวกัน
ขอเพิ่มเติมอาจารย์ ตอนถึงโยมก็สองแถวขึ้นไปเลยเพราะว่าเราจะออกซ้ายขวา
สองแถวได้นะคะท่าน
ได้ขอ
มันเต็ม
อนุโมทนาบุญ
ว่างข้างๆได้มันเต็มว่างข้างๆได้
ขอ อนุโมทนาบุญเจ้าภาพโลงเย็นชุดนี้ถวายวัดยางใหญ่ คุณโยมอาจารย์สุนิมานันทา สงสัยจะเป็นโรงเรียนบ้านยางใหญ่เนาะ แม่ขาวเฮาเด้อบัดนี้เพิ่นเอาพุ่นละแม่ขาวเอา แม่ขาวกับไปใส่สองข้างคือกันนะเฮาต่อกันไปเลยเด้อ คนโยมผมมีเกียรติทุกท่านทุกคน แบ่งในสองข้างเด้อว่างแล้วก็ออกสองข้างได้บาดนี้หลังจากครูบาแล้ว อาจารย์มาประกาศเด้อมื้อแลงเฮาสิเอาเวลาใดแล้วก็มื้ออื่นเก็บอาทิตย์เวลาใดคือจังไดก็มาประกาศให้เด้อซ้ำพี่น้องยังอยู่ อาจารย์ ว่าจังได เอาคุยกันแล้วบ่
ต่อจากผู้นุ่งขาวห่มขาวนะคะ ทีนี้ก็คงจะให้ทุกท่าน อุบาสกอุบาสิกานะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นผู้หญิงนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นผู้ชายค่ะ ขึ้นคู่กันได้นะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆลุกขึ้นเดินขึ้นไปทีละสองคน สถานที่ก็เพียงพออยู่นะคะ ผู้หญิงก็วางดอกไม้จันทร์แล้วก็ลงบันไดทางด้านซ้ายนะคะ สำหรับอุบาสิกา อุบาสก ผู้ชายก็จะเป็น ฝั่งขวานะคะ ลงบันไดทางด้านขวานะคะ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ค่ะ ทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณตั้งแต่วันแรกที่บำเพ็ญกุศล อยู่ที่วัดบ้านดงกระชูนะคะ ได้รับความ ร่วมมือจากทั้งหมู่บ้านชุมชน ทั้งวัดและโรงเรียนนะคะ ทุกคนช่วยกันนะคะ ก็ขอขอบคุณในน้ำใจของชาวบ้านดงกระชูและหมู่บ้านใกล้เคียงที่เคารพนับถือ และจนกระทั่งถึงวันนี้นะคะ ก็ยังเห็นน้ำใจของทุกๆท่านอยู่ที่มาในงานฌาปนกิจของหลวงปู่ไชย นรินโท นะคะ ค่ะ ก็ เอาละค่ะ ตอนนี้โปรยทานนะคะ เต็มที่เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ รับเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ หลวงปู่เมตตาให้ทุกคนเลยนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ เยอะๆเลยนะคะ เอาบุญหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้ ค่ะ เก็บไว้เป็นขวัญถุงนะคะ เก็บไว้เป็นขวัญถุงค่ะ ขอบคุณทางอบต.นะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลยางใหญ่ ทาง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงกระชูนะคะ คณะครูโรงเรียนบ้านดงกระชู แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านดงกระชู ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงทุกหมู่บ้านนะคะ มาในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวทางเจ้าภาพก็คงจะแจ้งนะคะว่าจะ เก็บอัฐิช่วงไหนอย่างไรนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ทางพิธีกรของงดการใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็ขอ ขอบคุณความอนุเคราะห์ของอาจารย์ ชนทิชาสายเนตรและก็อาจารย์ อมรวรรณภูษาพันธ์ อาจารย์ประจำนักเรียนวัด
ก่อนจะว่างก็ตั้งจิตอธิษฐานเสียก่อน ย่านล่มสันดอกบ่ต้องย่านแม่นพังเด้อเพราะว่าแม่นนี่บ่พังเพราะว่า อาตมาใส่ ดินอย่างดีแล้วก็ทุบลง กอไว้3 มื้ออย่าง3 มื้อ 4 มื้อแล้วบ่ต้องห่วงเรื่องพังแต่ว่าขอให้ย่างดีๆเท่านั้นล่ะย่านมันเตะ อิฐนะเตะบันไดล่มนะอย่าตกบันไดนะ ลงทั้ง ขึ้นไปทั้งซ้ายทั้งขวาเด้อ ลงทั้งสองทางเลยจะไปแหย่กัน หลังจากที่ว่างดอกไม้จันทร์แล้วก็สิบ่ทันได้เผาเด้อไม่ออกเด้อ ญาติโยมที่ท่านใดอยากจะ ทอดผ้าบังสกุลนะก็ยังคือเก่าล่ะเด้อยังคือเก่าเด้อ ทางคณะกรรมการเพิ่นก็ อาจจะเปิดโอกาสให้โยมได้ทอดผ้าบังสกุลก็จะมีครูบาอาจารย์ไปทอดผ้าบังสกุล จนกว่าจะหมดพุ่นล่ะจนกว่าจะหมดคนทำบุญพุ่นล่ะจังที่ได้ทำพิธี ตั้งแต่ทำพิธีจะได้เผาจริงนะจะได้เผาจริง ตอนนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ ทอดผ้าบังสกุลอยู่หากว่า ว่างดอกไม้จันทร์แล้วญาติโยมท่านใด อยาก สำหรับท่านที่เสร็จแล้วนะต้องการ ก่อนจะกลับบ้านกับมีโรงทานข้าวผัดเด้อจากผู้น้อยรับความอนุเคราะห์จากโรงทาน วัดผู้น้อยนอกบ้านเกษตรสมบูรณ์ นะเพิ่นมาตั้งโรงทานเอาข้าวผัดมาเมื่อ มาจากบ้านไกลต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดแม้กระทั่งต่างประเทศนอกจะมีพี่น้องลูกหลานจากสปป.ลาวเดินทางมา กหลายผู้หลายคน นะ ก ต้องกินอาหารนำกันนะมีโรงทานจากวัดผู้น้อยเพิ่นมา ตั้งโรงทานให้พี่ให้น้องเฮาได้กิน ข้าวผัดว่าซั่น ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรใครต้องการ นะจะกินก็ไปกินได้นะ นะเขาประกาศเนาะให้ญาติโยมเฮาค่อยๆเด้อค่อยๆย่างค่อยๆขึ้นค่อยๆลงเด้อ อย่าใจ ฮ้อนเด้ว่าบันไดมันอาจจะสั้นจักหน่อยเพราะว่ามันมีผ้าสแลมปกไว้นะปกปิดความอายไว้ไว้หยังก่อน ปกปิดความอายไว้อย่าเหยียบ
มุดไม้ไผ่นะ มุดไม้ไผ่ที่เพิ่นตอกผ้าสแลมไว้นะ ระวังสะดุดตัวนั้นล้มเด้อ ก็พยายามอย่าไป เหยียบมุดนะเพราะว่ามันสิ สะดุดล้ม นะมุดไม้ไผ่นั่นล่ะ
คุณโยมหลานประจักษ์สังฆพันธ์เพิ่นว่าเอาน้ำมาถวายเพิ่นว่าถวายครูบาอาจารย์เด้อนั่นอยู่ห้องคอแม่นบ่ อยู่ห้องคอเนาะ ร้านประจักษ์สังฆพันธ์เพิ่นบ่บอกเอาน้ำมาถวายครูบาอาจารย์ว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่ในอันลังนั่นล่ะขะหน่อยขอถวายเด้อ ขอถวายพระรัตน